จะจ่ายหนี้กูได้หรือยัง
ที่ฉีดเข้าไปนั่นคือยาเปลี่ยนนิสัยเลิกการทวงหนี้ บอกแล้วไง ว่ากูไม่มี ไม่หนี
Okay.
และก็ไม่จ่าย
โอ้โอ้แย่เลย
อ้าวเป็นไง เลิกทวงหนี้ได้หรือยัง
กูขี้เหนียวเว้ย
ทำไมถึงทำกับฉันได้ ทำไมถึงทำกับฉันได้
เอาลูกปืนไปกินก่อนมะ
เดี๋ยวสิ
ว่าไง
ค่อยจ่าย ตอนนายกแจก5,000ก็แล้วกันนะ
มีตังค่อยจ่ายก็ได้เนาะ
Okay. Yeah.